สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้นำเชียร์พารวยครับผมก็ออกมาเชียร์นำเชียร์กะมาอยู่ที่พระธาตุโพนทองครับพี่น้องเนาะพระธาตุโพนทองครับทางเข้าอุดรนี่แหละครับผมครับ พระธาตุเก่าแก่ครับ ก็มาเชียร์กับนำเชียร์ก็ได้มา แก้บนครับผมไข่50แผงครับผมข้าวสารและน้ำดื่มครับ
ซื้อเก่าเก่ามันบ่มีเก่าเก่า
ปูพระธาตุโพนทองเด้อครับพี่น้องเนี่ยปูพระธาตุโพนทองครับแก้บนครับพี่น้องเนาะครับ ก็จะมีเลขธูปมาฝากพี่น้อง FC นำครับผม เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ้งครับ พระธาตุโพนทอง อธิษฐานเอาเด้อครับพี่น้องครับ นำเชียร์กับเก่ามาเชียร์กะ มากราบมาไหว้ขอ พรหรือว่า ให้เพิ่นซอยแหละครับผมบ่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขครับผมอยากให้พี่น้อง FC ได้โชคได้ลาภครับ โชคได้ลาภ3ตัว2ตัวครับพี่น้องเนาะครับไปนำกันครับ ทุกงวดครับผมบ่ว่าจะเป็น รัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนาครับผม เอาครับพี่น้องครับผม ไปเบิ้ง เลขธูปนำกันครับผม
ไปเล่านำเด้อค่ะไปเล่านำ
นี่ครับ 252
เชื่อได้
เปิดเป็นโชคเป็นลาภเด้อครับพี่น้อง ลาวพัฒนาวันจันทร์นี่ครับพี่น้องเนาะติดไว้นำจักหน่อย ครับ ครับผม
พระธาตุโพนทองเนาะ
แม่นครับผมพระธาตุโพนทองครับ
งามงามเนาะค่ะเรียกว่าวันผ่าพร้อม ผ่าพร้อม252
บ่เนี่ยเด้อครับผม
หรือจะออก22ลาง
นี่ครับ
สอง
ไปได้ทั้งไทยครับพี่น้องเนาะ1 เมษายนและ ลาวพัฒนา 25 นี่แหละครับผม 25 มีนาคม ครับติดไว้นำจักหน่อยครับ ครับพี่น้องครับผมครับในคลิปนี้ครับนำเชียร์พารวยก็จะมานำเสนอ คลิปรวมเซียนพร้อมเด้อครับพี่น้องคลิปรวมเซียนบ่ว่าจะเป็นเจ๊ปูเมืองอุบลพ่อบางพีครับพี่น้องเนาะ ครับแม่มะลิฉัตรและก็อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องครับคนภูเขาพี่ประกายอาจารย์ผู้อยู่ในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องคลิปรวมเซียนครับผม จังไดกะเบิ่งพิจารณาประกอบ กันครับพี่น้องเนาะประกอบไปนำกันครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง 25 มีนาคม 67 ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งครับผม เอา จังใดกะไปรับชมรับฟังนำกันเด้อครับพี่น้องก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางคลิปรวมเซียนพร้อมกับเลขธูปครับพี่น้องเนาะเลขธูป ที่นำเชียร์ไปแก้บนกับที่พระธาตุโพนทองครับแล้วก็เลขธูปที่จุดใน งวดว่างหันพร้อมเด้อครับผมเอามาสรุปให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันครับ จังใดกะขอกราบขอบพระคุณครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางชุดสรุปครับ ก็มาเชียร์น้ำเชียร์กะขอขอบพระคุณครับทุกๆเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับน้ำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับน้ำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขชุดรวมเซียนกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ แนวทางตัวเลขที่จุด ธูปครับพี่น้องเนาะที่พระธาตุโพนทองครับ ได้252เด้อครับผมครับ เพื่อไปเล่าครับพี่น้องเนาะ25 มีนาคม 67ครับตัดเลนก็จะมี25กับ22ครับผมครับ นี่เลขธูปตั้งแต่ เก่ามาเชียร์จุดครับผมวันที่21ครับ ออกเล่าวันที่22ก็คือ58ครับพี่น้องเนาะ25ก็ล่องเมืองครับผมเหลือ53กับ38ครับ ครับ ลาวพัฒนาเจ๊ปูเมืองอุบลครับพี่น้องเลขเด่นบนล่างกับเลขตัวประกบ ครับ บ่จับคู่กันแต่ว่าแบ่งกันไปบนไปล่างครับพี่น้องเนาะครับ58กับ28ครับ งวดนี้ได้678ครับผมเจ๊ปูเมืองอุบลเลขเด่นตัวประกบ901ประกบได้9คู่แล้วครับผม69 60 61 79 70 71 89 80 81เน้นตัวเดียวครับผม81ครับพี่น้อง81ตัวเดียว ครับ ลาวพัฒนาพ่อบางพีครับพี่น้องลาวพัฒนาพ่อบางพี เด่นบนล่าง9กับ6 2ตัวบนล่าง91 92 97 98 61 62 67 68และ69ครับ ตัวเน้นก็จะมี97 98 61 62 68 69ครับผม10หน่วยบน2 3 6 10หน่วยล่าง5 6 9ครับพี่น้อง ครับพ่อบางพีครับ เดินดีมากต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะแต่ว่างวดว่างหันผันหลุดไปครับงวดนี้อย่าเผลอได้ครับพี่น้องครับ เพิ่นสิบ่ค่อยหลุดต่อเนื่องครับ อาจารย์ผู้ครับพี่น้องลาวพัฒนาอาจารย์ผู้ครับ วิ่งลูดบนล่างงวดว่างหันเข้าที่8ครับผม งวดนี้วิ่งลูดบนล่าง7กับ8ครับเน้นไปที่7 2ตัวบนล่าง88 89 80 78 79 70 18 19และ10เน้น7ก็จะมี78 79แล้วก็70ครับผม พี่ประกายครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันเพิ่นก็ลดไปงวดนี้วิ่งบนล่าง0กับ1เน้น0ครับผม10บน0กับ8เน้นที่0ครับ10หน่วยบนครับหรือว่าชุดประกบก็จะมี1 3 5เน้น3กับ5ครับ2ตัวเน้นๆครับพี่น้อง03 05ครับผม นี่แหละครับ เลขลาวพัฒนาพี่ประกายครับเพิ่นยากอยู่เด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นจะ บ่ได้คำนวณแบบละเอียดปานใดครับพี่น้องเนาะครับผม แต่ว่าเพิ่นก็ยังจัดให้แบบแข็งๆอยู่ครับผมครับ เพิ่นอยากอ่านดูแลคนป่วยอยู่ครับพี่น้อง แม่มะลิฉัตรครับพี่น้องครับผม วิ่งลูด6กับ8ครับผมเลขเด่นต้องมา5 6 8 9 0 1ชุดเน้น5 6 6 8 8 9 8 4และ69ตัวรอง58 59 83 94ครับ ตัวเบิ้ลครับพี่น้องเนาะ00 44 55 66และ99ครับ6กับ8ครับผม ลาวพัฒนาคนภูเขาครับพี่น้องเพิ่นจัดให้แบบชุดเต็มเลยครับผม วิ่งลูดบนล่าง3กับ4 2ตัวบนล่าง31 32 33 34 41 42 43 44ครับตัวเด่นคือ41กับ42หลักร้อยหรือว่าหลักหน่วยล่างครับผม012ครับงวดนี้เพิ่นแถมหลักร้อยนำ ครับหรือว่าเลขล่างครับผมเลขหลักหน่วยล่าง ครับ มาใหม่ครับพี่น้องเนาะครับ ลาวพัฒนาหนุ่มนอนนาครับผมเพิ่นส่งให้ มาซ้อมเบิ่งครับผมก็มาเชียร์กันแล้วขึ้นเวทีเลยครับพี่น้อง เลขวินบนล่าง740169ครับ3ตัวบน974ครับ2ตัวบนล่าง7404ครับพี่น้อง บ่หลายหางเลยครับพี่น้องครับผมเพื่อเพิ่นมาใหม่เพื่อเพิ่นเข้าครับผม ครับ เลขลาวพัฒนาหนุ่มนอนนาครับ ปิดท้ายด้วยเซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะวิ่งบนล่าง603ครับเด่นต้องมาครับ3ตัวบน009 603 736 639ครับ2ตัวบนล่าง63 93 30 60 67และ09ครับ กันเบิ้ล33ครับพี่น้องครับ เอาก็มานำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผมครับที่เห็นแวบๆได้หลายก็จะมี6กับ8เด้อครับพี่น้องเนาะครับผม เซียนกระทุ่มแบน603ครับผม ครับ ครับมี3อีกตัวหนึ่งครับผม3กับ4ครับ แม่มะลิฉัตร6กับ8ครับ พี่ประกาย0กับ1อาจารย์ผู้7กับ8ครับ พ่อบางพี9กับ6ครับ เจ้ปูเมืองอุบล6 7 8ครับผม สุดท้ายด้วยเลขธูปครับพี่น้องเนาะครับผม เอาแคปหน้าจอไปเด้อครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนารวมเซียนครับผมงวดวันที่25 มีนาคม 67ครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยและเงินไปนำกันครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ